หลังจากที่เกมเนี่ยได้เปิดตัวมาให้เราได้เล่นกันก็น่าจะสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกมอย่าง Forsaken World สอง นะครับผมเลยทำให้มีหลายคนในตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างดันพลังทำเวลกันให้สูงๆนะครับเพื่อที่จะได้ไปแข่งกับคนอื่นได้ด้วยนะและแน่นอนว่าก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับที่ยังไม่รู้ว่าในช่วงหนึ่งวันเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรกันบ้างนะในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำไปจุดๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมในเกมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไล่แบ่งเฟสไปอย่างนี้แล้วกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือแล้วก็ไปขวามือนะทางซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของที่เป็นการเติมเงินครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นให้พวกเติมรายวันอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไว้พูดในคลิปหน้าแล้วกันนะที่จะบอกก็คือก็จะมีพวกรายวันที่ต้องทำนะครับนี่เลยเรากดเข้ามาดูเนี่ยจะมีเพียบเลยนะครับพวกประจำวันพวกเนี้ยแล้วก็ส่วนจำกัดเวลาเนี่ยอันนี้คือเอาไว้ทำช่วงเวลาที่เขา fix แล้วกันนะครับผมอย่างเช่นมันจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่เปิดประมาณหนึ่งทุ่มอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเลือกมาลงเอาก็ได้นะครับหรือว่าบอสโลกเนี่ยเราสามารถกดจองล่วงหน้าได้เลยและในส่วนของประจำวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับต้นๆเลยเนี่ยก็คือการทำในส่วนของ quest โรงเหล้านั่นแหละครับที่มันต้องทำสิบครั้งเห็นไหมมันจะเขียนว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยโซนที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆเนี่ยเราควรไล่ทำไปก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็น quest โรงเหล้าทดสอบทหารรับจ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปทำด้วยพอเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการ warp พาเราไปทำเลยนะครับพอเรามาถึงเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแค่กดรับ quest อย่างเดียวแต่ว่า quest นี้เนี่ยมันต้องสร้างทีมด้วยนะเราก็แค่กดสร้างทีมเพื่อไปก็ได้นะครับเอาตรงๆแล้วเนี่ยตัว quest ทดสอบทหารรับจ้างนะครับมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายถึงขนาดที่ต้องมีเพื่อนร่วมตี้ไปช่วยนะครับผมถ้าเกิดใครพลังน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นต้องให้เพื่อนช่วยนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเพื่อนหรือเป็นสายโซโล่เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นตัวกิจกรรมนี้เนี่ยคนเดียวก็ได้เลยนะครับในส่วนของ quest โรงเหล้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนเป็นการคุยกับ เอ็น พี ซี ทั่วไปนะก็แค่ปล่อย bot auto เลยครับวิ่งแล้วก็มากดแค่สานต่อภารกิจหรือเราจะไม่กดก็ได้นะครับมันจะได้ เอ็กซ์ พี ที่สูงมากเลยนะเมื่อกี้ก็ได้เป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีพวก quest ที่ต้องไปตี monster สักนิดสักหน่อยนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ตีๆไปก็ถือว่าจบแล้วนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับวัตถุดิบนะครับผมพวกวัสดุต่างๆ อี เอ็กซ์ พี อุปกรณ์อะไรพวกนี้เราสามารถติ๊กได้นะว่าอยากจะทำอันไหนก่อนนะครับไอ้พวกนี้ที่ต้องทำที่มันขึ้นว่าประจำวันเนี่ยต้องทำให้หมดเลยพอเสร็จจาก quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะเหลือทางด้านฝั่งขวาและส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็แค่จะช่วยเพิ่มในส่วนของความสามารถของเราแล้วก็การโจมตีที่สูงขึ้นนะครับพวกการอัพพลังต่างๆมาเริ่มกันที่ในส่วนของหล่อเทพเลยหล่อเทพเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วเป็นในส่วนฝั่งของกาชาใช่ไหมพอกดสุ่มไปปุ๊บเนี่ยยังไงก็ การันตีของแดงแน่นอนนะครับผมก็อยู่ที่ดวงของคนด้วยนะบางคนก็ไม่ออกก็มีนะครับนี่เห็นไหมผมก็ได้มาแล้วในส่วนของตัวดาบนะครับถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องลองทำดูนะครับเรื่องของค่าพลังมันจะได้สูงขึ้นด้วยแล้วก็ในส่วนของหอคอยนะครับอันนี้ก็ต้องทำทุกวันเหมือนกันนะเราสามารถดันพลังของตัวเองให้สูงเนี่ยเพื่อที่จะลงหอคอยไต่ไปได้เรื่อยๆเลยนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หอวายุชั้นสี่แล้วนะครับผมแล้วมันก็จะมีตัวรางวัลเนี่ยที่สามารถกดรับได้ด้วยนะอันนี้ก็มารับทุกวันด้วยนะครับผมประมาณสิบหกชั่วโมงเนี่ยรับทีนึงก็ได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของรวมพลังฟรีด้วยนะครับมีแต่ของแจกเยอะมากๆเลยในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำตรงเนี้ยให้มันครบกันด้วยนะและที่สำคัญเลยนะครับก็คือในส่วนของบอสบอสเนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน สามถึงสี่ อันนะครับอันนี้คือต้องเสร็จภารกิจทหารรับจ้างก่อนนะครับถึงจะเปิดถ้ำปีศาจได้นะตรงนี้ก็จะมีทางฝั่งของบอส map ที่เราต้องตีด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตีทุกสามครั้งก็ได้ตีเฉพาะที่เราไหวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมตีเลเวลแปดสิบไม่ไหวเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปตีเลเวลเจ็ดสิบเก้าก็ได้นะครับผมตัวเนี้ยตีให้มันครบสามรอบไปเลยนะเพราะมันรับรางวัลจำกัดได้แค่สามครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับแต่เราสามารถกดเพิ่มได้นะถ้าเกิดเราไม่พอใจกับของที่เราได้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมดินแดนต้องห้ามปีศาจนะครับเพราะมันมีในส่วนของของแดงด้วยนะครับผมแล้วก็เราสามารถดันพลังสู้ได้นะครับถ้าใครไม่ไหวก็ย้อนกลับไปลงชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผมมันจะมีแต่ละชั้นเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมวังชั้นนอกแล้วก็วังชั้นในนะครับอันนี้ก็ลงไปเรื่อยๆได้เลยแล้วประเด็นคือมันจะมีตัวจิตต่อสู้ให้ลงด้วยนะครับถ้าจิตหมดแล้วเนี่ยก็สามารถกดบวกเพิ่มได้ก็ต้องไปหาหินพวกนี้มาบวกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเต็มอย่างเงี้ยเราลงได้เลยแหละครับถัดไปเนี่ยเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สายบวกชื่นชอบนะครับนั่นก็คือในส่วนของการประลอง arena นั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสงบสุขมากเกินไปนะครับก็ให้มาประลอง arena ตรงนี้ได้เลยนะมันจะมีเขียนบอกว่าเราสามารถท้าประลองได้นะครับอันนี้ก็คือจะมีในส่วนของการทำศึกนี่เห็นไหมครับจะมีทั้งคนเดียวแล้วก็จะมีหลายคนด้วยนะครับในศึก arena นะอันนี้ก็สามารถกดต่อสู้ได้แต่ว่าข้อดีของเกมนี้ก็คืออย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจะท้าสู้เนี่ยต้องให้มาอยู่ในโซนประลองทั้งสองคนเลยนะถ้าเกิดว่ามาแค่คนเดียวอย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะกดเลี่ยงศึกก็ได้ก็คือเราจะไม่ตอบรับคำเชิญการประลองของใครทั้งสิ้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าใครมีกิลเนี่ยกิจกรรมกิลก็ต้องทำด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบริจาคกิลเอ่ยนะครับผมนี่มันจะมีขึ้นมาให้เราบริจาคนะบริจาคให้หมดเลยจะบริจาคเป็นคริสตัลก็ได้นะครับผมประมาณสัก สามสี่ รอบแล้วก็จะมีตัว quest เนี่ยให้เราได้รับด้วยนะครับกดรับไปให้หมดเลยนะรวมถึงสิ่งก่อสร้างด้วยเราสามารถมาอัพในส่วนของเลเวลสิ่งก่อสร้างตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเรียนไปพลังของเราก็พุ่งแล้วนะตั้ง สามสี่ พันนะครับยังไงก็ต้องมาทำด้วยเหมือนกันนะทางฝั่งของ quest guild เนี่ยก็มีให้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันป้อมนี่ไงอันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีระยะเวลาบอกนะครับก็คือหัวขโมยป้อมกิลนั่นเองต้องมาทำกันด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะ active ในส่วนของการเก็บวัสดุในการอัพอุปกรณ์ต่างๆให้มันโหดขึ้นอย่างเงี้ยครับยังไงก็ต้องทำแน่นอนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ค่อยว่างนะครับผมเราก็สามารถกดดูประวัติสัปดาห์ได้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันจะมีวันแล้วก็ตัวเวลาเนี่ยบอกเลยนะว่าเวลาถัดไปต่อจากนี้เนี่ยเท่าไหร่กันบ้าง ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยประมาณเกือบๆจะห้าโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอ quest ระวังใต้เท้าไปเลยนะตอนหกโมงนะครับผมถึงหกโมงครึ่งก็ต้องมาทำกันด้วยนะของวันอังคารนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำกิจกรรมทุกอย่างครบในแต่ละวันนะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมา bot ได้นะครับให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตัวทางฝั่งของ quest เนี่ยแล้วก็วิ่งตรงมาในส่วนของ bot ในป่าเลยนะครับแค่กดคลิกเดียวเนี่ยตัวเกมก็จะวิ่งอัตโนมัติเนี่ยมาพาเราไป bot แล้วนะครับผมตามจุดต่างๆที่เราสามารถ bot แล้วมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี และแถมยังสามารถเพิ่มโบนัส เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะครับผมมีสิทธิพิเศษด้วยนะเห็นไหมประสิทธิภาพในการ bot ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องกดดูด้วยนะว่ามันจะมีการลดทอนไหมถ้าเกิดว่ามันลด เอ็กซ์ พี เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้รับแพ็คฟรีเนี่ยก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะนี่เห็นไหมครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราสามารถรับได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นของเราทั้งหมดเลยนะครับแค่มากดบวกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยของรางวัลเนี่ยก็จะส่งเข้ากับตัว ไอ ดี ของเราไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมากรอกตัวละครของเราด้วยนะว่าอยู่เซิร์ฟไหนหรือว่าเหรียญเทพอสูรต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาตรงนี้บอกด้วยนะครับเราก็สามารถมาเติมเป็นแพ็คโบนัสพิเศษได้ด้วยนะแล้วโดยเฉพาะแพ็คเริ่มต้นนะครับก็จะแจกของรางวัลที่ล้ำค่ามากๆเลยในราคาแค่สิบสองบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาที่ วี เอ็น จี Game Shop ได้เลยนะและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่เห็นเกมนี้แล้วรู้สึกชื่นชอบเนี่ยก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะลิงก์โหลดเนี่ยผมแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับรวมทั้งแฟนเพจด้วยสามารถเข้าไปกดถูกใจได้นะครับเพราะว่าของรางวัลในเกมนี้ที่แจกมาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ